สาระประวัติศาสตร์
การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญา สมัยธนบุรีเป็นยุคของการกอบกู้บ้านเมือง และการฟื้นฟูขวัญและกำลังใจของประชาชนในอาณาจักร โดยมีความพยายามฟื้นฟูบ้านเมืองให้เป็นปกติสุข ซึ่งแม้จะเป็นเพียงการเริ่มต้น แต่นับว่าเป็นการวางรากฐานที่สำคัญในยุคต่อมา ด้านศาสนา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีพระราชกรณียกิจในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาที่เสื่อมลงเพราะภัยสงคราม เพื่อเป็นหลักสำคัญของบ้านเมือง และส่วนรวมจิตใจของประชาชน โดยมีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม และศาสนสถานต่างๆ แม้ว่าสภาพเศรษฐกิจของอาณาจักรจะยังไม่ฟื้นตัว ซึ่งวัดที่สำคัญในสมัยธนบุรีได้แก่ วัดแจ้งหรือวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ซึ่งอยู่ในเขตพระราชวัง วัดท้ายตลาด หรือวัดโมลีโลกยาราม ราชวรวิหาร วัดบางยี่เรือนอก หรือวัดอินทารามวรวิหาร วัดบางหว้าใหญ่ หรือวัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร วัดทอง หรือวัดสุวรรณาราม ราชวรวิหาร และวัดโพธาราม หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร นอกจากนี้ยังมีวัดและศาลเจ้าจีน มัสยิด โบสถ์คริสต์ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงให้ความอุปถัมภ์ในส่วนของหลักธรรมและคณะสงฆ์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูพระไตรปิฎกและพระธรรมวินัย ในสมัยนี้มีเหตุการณ์สำคัญด้านศาสนาที่มีอิทธิพลต่อสังคมไทยในปัจจุบัน คือการอัญเชิญพระแก้วมรกตจากเวียงจันทร์มายังกรุงธนบุรีในพุทธศักราช 2321 โดยแรกพระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ที่วัดแจ้ง ซึ่งเป็นวัดประจำพระบรมมหาราชวังในสมัยกรุงธนบุรี ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์จึงอัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานที่พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งเป็นวัดประจำพระบรมมหาราชวังในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ด้านวรรณกรรม เนื่องจากสมัยกรุงธนบุรีเป็นช่วงเวลาที่บ้านเมืองยังมีภารกิจที่จำเป็นอยู่มาก และมีระยะเวลาเพียง 15 ปี จึงมีการสร้างสรรค์วรรณกรรมจำนวน 6 เรื่อง แต่นับว่ามีความทรงคุณค่า และถือเป็นมรดกที่สำคัญยิ่งในยุคปัจจุบัน ได้แก่ บทพระราชนิพนธ์ กลอนบทละครเรื่องรามเกียรติ์ 4 ตอน ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ลิลิตเพชรมงกุฎ และอีเหนาคำฉัน ของหลวงสรวิชิต หน นิราศเมืองกวางตุ้ง ของพระยามหานุภาพ กฤษณาสอนน้องคำฉัน ของพระภิกษุอิน และโคลงเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ของนายสวนมหาดเล็ก